สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ป่าตองนะคะ beach นะคะ location อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ วันนี้น้องแบมนะคะ มาในธีมแบบเล่นน้ำอาบแดดทั้งวันเลยค่ะ ผิว tan skin ค่ะ อีสานนะคะ เป็นอีสาน lady นะคะทุกคนค่ะ วันนี้แบมจะมาแนะนำเกี่ยวกับที่เที่ยวป่าตองนะคะ ป่าทองนะคะ ตรงนี้จะเป็นทะเลทรายที่ค่อนข้างละเอียดค่ะ แล้วก็มีแต่ต่างชาติประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือต่างชาติเลยค่ะ แล้วก็ ตรง location สำหรับที่นั่งนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ที่นั่งห้า station ก็คือเป็นที่นั่งแบบเสียตังค์นะคะ พื้นที่ละ ร้อย บาทนะคะ มันจะเป็นเต็นท์แบบนี้ค่ะทุกคน เต็นท์แบบนี้ประมาณ ร้อย บาทนะคะ ต่อเต็นท์ต่อหนึ่งคนนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเออเสียตังค์อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอาสาดหรือว่ามาซื้อเสื่อแถวนี้ก็ได้ค่ะ แถวนี้ก็มีเสื่อขายนะคะ เราก็หาที่นั่งจับจองได้เลยนะคะ คนที่นี่ก็จะมีหลายเชื้อชาติสัญชาตินะคะ จะเป็นอ่า foreigner เกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยไทย ไทยก็จะมีแต่คนค้าขายค่ะทุกคน เป็นไงคะบรรยากาศดีมากดูสิ <laughs> ทะเลก็คือสวยชายหาดดีค่ะ ก็คือดูดีนะคะ บรรยากาศดีค่ะ แบมเล่นตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะนอนเรียงกันอย่างเงี้ย ใครสายฟงสายฝอ อยากได้แฟนฝรั่งฝรั่งนะคะ ต้องมาแล้วค่ะนะคะ ใส่บิกินงบิกินี่มาเดินเนี่ย ถ้าเป็นคนไทยนะคะ popular เลยค่ะทุกคนค่ะ และตรงเนี้ยนะคะ จุดเด่นก็คือ มีของกินค่อนข้างที่จะราคาก็ไม่ได้แพงนะ ถ้าเราไม่ได้เข้าร้านอาหารที่ที่เป็นในโรงแรมหรืออะไรเขาก็จะมีแบบซาเล้งนะคะซาเล้งพ่วงข้างอย่างเงี้ย มาขายตามชายหาดอย่างเงี้ย น้ำก็แก้วละ สิบบาท orange juice ก็หกสิบประมาณเนี้ยทุกคน เนี่ยบรรยากาศก็จะเป็น feel นี้ เห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นวันวันอังคารค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง บรรยากาศดีมาก ใครชอบบรรยากาศทะเลชอบต่างชาติอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมมากันนะคะทุกคน อากาศดีมาก ลมแรงมากคุณพ่อ ส่วนมากเขาจะมาเป็นครอบครัวนะคะทุกคน มาเป็นแบบ Family Man Family มากับครอบครัวพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ แล้วที่นี่ก็มีแบบตำรวจตำรวจสายตรวจมาตรวจตลอดนะคะทุกคนนะคะ ใครที่คิดที่จะมาอยู่กรุง move จากกรุงเทพมาอยู่ภูเก็ตหนึ่งก็ต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะ เพราะว่าหนึ่งห้องก็คือหายากมากค่ะแถวป่าตองนะคะ น้องแบมก็หาห้องกว่าจะได้ แล้วก็ต้องหางานอีกค่ะ ทุกคน แล้วก็ถ้าไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ที่นี่ยากค่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ยากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้แบบแบมให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยก็จะมีเห็นหมวกดำนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะคะ เทศบาลนะคะ ของอำเภอภูเก็ตเขาก็จะมาดูเกี่ยวกับ security ต่างๆ ให้กับผู้คนที่มาเที่ยวส่วนมาก คนที่มาเที่ยวเนี่ยก็มีหลายสัญชาตินะคะ มีเจ็ตสกี มีเรือรับจ้างนะคะ แล้วก็มีโดมอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายอย่างอยู่แถวนี้ มีทั้งทะเลนะคะ ภูเขาล้อมรอบนะคะ แล้วก็ของกินก็หาง่าย ชายหาดสีขาวนวลค่ะ ไม่มีหินเลย บรรยากาศดีไหมทุกคน คอมเมนต์บอกหน่อย อันนี้เวลาประมาณบ่ายสามกว่า แต่ว่าบรรยากาศคนก็คือเยอะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ ตั้งแต่ห้าโมงเช้าค่ะ แบมกินเสร็จแบมก็มานะ ว่ายน้ำแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศที่เห็นก็คือจะ feel นี้เลย เห็นไหมคะ บรรยากาศดีไหมทุกคน ใครชอบบรรยากาศแบบนี้บ้าง ใครที่มีแผนที่จะมาหางานหรือว่ามาทำงานแถวนี้ก็คือต้องวางแผนดีๆนะคะทุกคน เพราะการมาที่เนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงสำหรับการเริ่มต้นค่ะ แต่ถ้าเรามี connection นะคะ มีเพื่อนฝูงอย่างเงี้ย เรามาหางานทำที่นี่มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากค่ะ ส่วนใครที่แบบมีเป้าหมายที่แบบว่า เออ ฉันอยากทำงานแล้วก็ได้ใช้ภาษา แล้วก็ไม่อายอย่างเงี้ย ก็มาหา ก็หามาหาทำงานแถวนี้ก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ ฝรั่งก็มีคนดีไม่ดีนะทุกคน เราอย่าไปแบบโฟกัสว่ามันดีทุกคนนะ เมื่อกี้ก็โดนเห็นไหม มันมานีห่าวใส่แบม นีห่าวก็คือดูถูกเราว่าเราเป็นคนเอเชีย มันมาหนีห่าวใส่แบมเมื่อกี้ได้ยินไหมทุกคน ก็มันหนีห่าวไปสิ อันนี้ก็จะเป็น location ที่ห้านะคะ เป็นที่สุดท้าย อันนี้เขาเรียกชายหาดป่าตองนะทุกคน เขาจะมีจุดโซนเล่นน้ำที่แตกต่างกันนะ มีทั้งหมดห้าจุด มีเต็นท์แบบนี้ห้าจุดนะคะ สำหรับการเช่าทั้งวันเลยก็คือหนึ่งร้อยบาทต่อคนค่ะ ก็แพงไหม ถ้าอยู่ทั้งวันก็ไม่แพงหรอกค่ะ เบียร์ขวดเล็กก็หกสิบนะคะ ขวดใหญ่ไม่รู้แบมกินขวดเล็กอะค่ะทุกคนนะคะ นี่บรรยากาศก็เป็น feel นี้เลยนะคะ ฝรั่งมันก็มีคนดีไม่ดีนะทุกคน อย่าไปให้ค่ามันเยอะนะคะ คนที่ไม่ให้เกียรติเราเราก็ควรไม่ต้อง respect มันนะคะทุกคน If another man don't respect you, you can don't respect him too, okay? เมื่อกี้มัน say 你好ใส่แบม ว่าแบมเป็นคนจีนเหยียดเชื้อชาติ นั่นแหละค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก แต่แบมไม่คุยกับมันหรอก แบมไม่ให้แบมไม่ให้ค่ากับคนที่ ไม่เห็นคุณค่าเราค่ะ เนี่ย ทุกคนสวยมากเห็นไหม มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล มีทั้งพระอาทิตย์ อากาศดีมากทุกคนค่ะ เนี่ย ต่างชาติก็คือมาเล่นน้ำกัน มาเป็นแบบครอบครัว Family พา girlfriend boyfriend มาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็มีหลายสัญชาตินะ ไม่ใช่ว่ามีแค่ ชาติใดชาติหนึ่ง คนดีก็มี คนไม่ดีก็มีแล้วแต่ ว่าเราจะคบคนยังไงนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก ดูสิ บรรยากาศดีไหมทุกคนดูดิ ดูพ่อหนุ่มสองคนนี้สิ <laughs> เสื้อหลุดเลย เสื้อหลุดเลยทุกคน นั่นแหละ มันเป็น feel นั้นทุกคน อืม บรรยากาศดีดี ชายหาดก็มีนะ ไม่ร้อนมากสำหรับคนที่แบบ เออฉันไม่ชอบแบบ ตากแดดเยอะ มันก็มีร่มเห็นไหมคะ เห็นต้นไม้เขียวขจีไหมคะ นอนนอนใต้ต้นไม้ก็ได้ ไม่ต้องเสียค่าเช่าแผงก็ได้ค่ะ ก็ ซื้อสาดอันละร้อยร้อยยี่สิบสองร้อย แล้วก็มา นั่งเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่านะคะทุกคน ส่วนมากจะมีแค่คนไทย เออ ไม่ใช่คนไทย ส่วนมาก จะมีแค่พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนไทยนอกนั้น ที่เป็นนักท่องเที่ยวก็จะมีแต่ต่างชาติเท่านั้นเลยค่ะทุกคน เขาก็จะมีแบบเออโซนที่แบบ วอลเลย์บอลอย่างเงี้ย มีทั้งหมดห้าโซนใช่ไหม ก็มีวอลเลย์บอลทั้งห้าโซนเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากทุกคน อันที่ดีที่สุดก็คือผู้ชายหล่อค่ะ ทุกคนมีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลย มีแต่ <laughs> มีแต่ผู้ชายหล่อๆ หล่อมากค่ะทุกคนดูดิ ใครจะมาต้านคะ ใครชอบแบบ เออ ตาฟ้าผมบลอนด์นะคะ ก็ต้องมาแล้วปะ รออะไรคะ มาเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ดีแบบดีมากๆค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นทุ่นแบบเนี้ยทุกคน แบบแบ่งเขต เขตที่สามารถเล่นน้ำได้กับเขตที่ไม่สามารถเล่นน้ำได้ นะคะ นี่ ชอบแบบไหน My life my choice ค่ะ เลือกเองนะคะ นี่ชีวิตคุณนะคะ นี่ เราก็เดินเล่นไปเลยค่ะ ฝรั่งเยอะมาก คนไทยนิดนึงนับคนได้ หนึ่งในนั้นก็คือแบม สวยไหมทุกคน โอ้ยทำไมเสื้อเรือนแบบนี้ บรรยากาศดีลมพัดวีวีนะคะ แต่ร้อนมากนะคะ ทุกคนร้อน ภูเก็ตไม่มีไม่มีฤดูฝนนะทุกเออไม่มีฤดูหนาว มีแต่ฤดูร้อนกับฤดูฝน สองฤดู นะคะ เนี่ย สังเกตง่ายๆฝรั่งคนไหนขาวก็คือเพิ่งมา ฝรั่งคนไหนดำแปลว่าอยู่นี่ โอ้ยลมพัด